โอเคเนาะ อ่า เดี๋ยวจะมาตอบเมนนี้เลยเนาะ อ่า พอดีว่า OBEN ได้เฮ็ดเอาคลิปลงเนาะ คลิปตัวที่มันเสียลงเนาะ แต่ว่า อ่า เพิ่นผู้นี้เนาะมาเม้นบอกว่าต้องมีคลิปแก้แก้มือแล้วล่ะเนาะ โอเค มา เดี๋ยว OBEN จะมาเฮ็ดคลิปตอบเลยเนาะหรือว่าเฮ็ดคลิปแก้มือเนาะสำหรับมื้อนั้นเนาะ OBEN เทรดไปก็ลบอยู่ประมาณอ่าร้อยปลายเนาะร้อยปลายสองร้อยนี่นะเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวจะมาแก้มือเนาะอ่าออเดอร์แรก all in เลยสำหรับออเดอร์นี้ตามซื้อขึ้นไปเนาะอ่าเป็นหยังเนาะ OBEN จึงตามซื้อขึ้นไปสำหรับออเดอร์นี้เนาะเพราะว่าเห็นมันลงมาเนาะต่ำกับจุดที่เป็นแนวรับเนาะอ่าต่ำกับจุดที่เป็นแนวรับเนาะเพราะว่าแนวรับตัวนี้ก็ค่อนข้างมาแข็งแรงเลยเนาะเพราะว่ามันมีสี่แท่งเทียนเนาะลงมาต่ำแล้วมันบ่สามารถลงมาต่อได้เนาะลงมาต่ำแล้วอ่ามันก็ขึ้นไปต่อเนาะลงมาต่ำแล้วขึ้นไปฉะนั้นเนาะออเดอร์นี้ OBEN ก็ได้ว่าตามซื้อขึ้นไปเลยอ่าก็ถือว่าเป็นแท่งค่อนข้างบาใหญ่เลยเนาะออเดอร์แรกนี่ all in ได้ได้ออเดอร์แรกนี่นะก็ถือว่าบินมาได้เนาะทุกคนเนาะอ่าฉะนั้นจะไปต่อเลยอ่าแคปจอบัดหนึ่งเนาะโอเคบัดนี้มาเบิ่งออเดอร์ที่สองของกันบัดนี้นะโอ้ยทุบลงแฮงแท้บัดนี้อ่าถ้ามันลงแฮงแล้วนี่เนาะถ้ามันลงแฮงแล้วนี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งช่วงท้ายๆก่อนเนาะอ่าเบิ่งกราฟยันดังก็โอ้ถือว่าปัจจุบันนี้เนาะเริ่มจะปรับตัวลงมาเป็นเทรนขาลงนะแต่ว่าปรับเงินก่อนเนาะออเดอร์นี้บ่ค่อยมั่นใจปานใดเด้อเนาะบ่ค่อยมั่นใจปานใดเพราะว่าเห็นมันลงมาทะลุฐานที่เป็นแนวรับเนาะแต่ว่ามัน reject ไส้เนาะมัน reject ไส้หรือว่ามันมีแฮงซื้อเข้ามาช่วงท้ายๆเนาะแต่ว่าออเดอร์นี้ OBEN ตามขายออกมาเนาะบ่ค่อยมั่นใจปานใดเด้อสำหรับออเดอร์นี้ก็เลยว่าไปอยู่หกสิบปลายเหรียญเนาะอ่าก็เลยว่าไปอยู่หกสิบเก้าเหรียญเลยเนาะมาเดี๋ยวมาเบิ่งเลยสำหรับออเดอร์นี้ว่ามันสิลงได้บ่เนาะแต่ว่ามาลุ้นเลยเนาะบ่ค่อยมั่นใจปานใดเนาะกดออกออเดอร์ปึ๊บแล้วมีแฮงซื้อเข้ามาค่อนข้างมาหลายอีกบัดนี้นะอ่าสิลงมาได้บ่ออเดอร์นี้โอ้น่าจะยากแล้วบ่เนาะโอเคเนาะอ่ะบ่วินบ่เป็นหยังเนาะยังมีกำไรอยู่อ่าหกสิบปลายเหรียญเนาะกำไรอยู่หกสิบปลายเหรียญนะฉะนั้นจะไปต่อเนาะจะไปต่อเลยอ่าจากที่เบิ่งเนาะตอนนี้นะจากที่เบิ่งนี้แฮงขายเนาะแฮงขายนี่เริ่มจะหมดตัวลงเนาะแฮงขายนะแฮงซื้อเริ่มจะเข้ามาในปัจจุบันนี้อ่าถ้ามันขึ้นไปในนี้เนาะมันยังบ่ทันจำฐานที่เป็นแนวรับเนาะฉะนั้น OBEN จะ all in เลยออเดอร์นี้ก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่เนาะตามซื้อขึ้นไปเด้ออเดอร์นี้นะตามซื้อขึ้นไปเด้เนาะเพราะว่าเห็นมันยังบ่ทันจำฐานที่เป็นแนวต้านของมันเนาะทุกคนเนาะอ่าเพราะว่ามันจะมีโอกาสขึ้นไปได้เนาะโอ้ปัจจุบันนี้ทะลุเลยเนาะทะลุฐานตัวนี้แล้วมันจะไปหาฐานตัวอยู่เทิงกันอีกมันนี้นะอ่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆน่าจะเห็นอยู่เนาะฐานที่เป็นแนวต้านอยู่เทิงหันเนาะอ่ามาเบิ่งเลยออเดอร์นี้เนาะอ่าถือว่าปัจจุบันนี้ตลาดก็ค่อนข้างว่าอยากนิ่งอยู่เนาะสวิงแต่แท่งเดียวเนาะโอ้ขึ้นยาวอีกวันนี้ทะลุอีกวันนี้นะจังไหนก็บินงามๆแล้วแหละออเดอร์นี้นะโอเคเนาะอ่ะก็ถือว่าบินมาได้เนาะอ่ะแคปจออีกวันนึงเนาะ อ่า ก็ถือว่าวินมาได้ ปัจจุบันนี้ก็จากงบ หนึ่งร้อย เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนาะทุกคนเนาะ อ่า ปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมาอยู่ สามร้อยห้าสิบแปด เหรียญแล้วเนาะ ฉะนั้นจะไปต่อเนาะ จะไปต่อเลย จะไปต่อเลยเด้อ มาเบิ่งออเดอร์นี้เนาะ ฉะนั้น อ่า จะปรับเงินก่อนเนาะ ออเดอร์นี้นะ จะปรับเงินก่อนเนาะ อ่า จะไปอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสามแปด เลย ออเดอร์นี้เนาะ เดี๋ยวจะตามซื้อขึ้นไปต่อเด้อ ซื้อขึ้นไปต่อเลยเนาะ เพราะว่ามันจะเริ่มก่อตัวเข้าไปเป็นเทรนขาขึ้น แถมยังบ่ทันจำฐานที่เป็นแนวต้าน อ่า เห็นบ่ ฐานที่เป็นแนวต้านของมันเนาะ อยู่ อ่า เทิงเนาะ ทุกคนสังเกตดีๆเนาะ อ่า จะเห็นอยู่เนาะ อ่า ตอนนี้ก็เป็นแท่งค่อนข้างมาน้อยเลย จะมาลุ้นนำกันเนาะ สำหรับออเดอร์นี้นี่ไปค่อนข้างมาหลายเลยเนาะ ไปอยู่ร้อยปลายเลย ออเดอร์นี้นะ อ่า ขึ้นไปแล้วทุกคนเนาะ ขึ้นไปแล้ว ถ้ามันเป็น อ่า เทรนขาขึ้นเนาะ เราบ่จำเป็นต้องสวนมันเด้อเนาะ บ่จำเป็นต้องสวนมันเนาะ อ่า ตามมันไปก็ดีได้ ถ้าสวนนี่มีโอกาสแจกค่อนข้างมาหลายเด้เนาะ ฉะนั้น OBEN บ่สวนเนาะ อ่า ถือว่าบินมาได้อยู่เนาะ ตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ อ่า สี่ สามร้อยปลายเนาะทุกคนเนาะ สามร้อยปลายเนาะ อ่า มีกำไรอยู่ สามร้อยปลายละ ฉะนั้นจะไปต่อเลยเนาะ จะไปต่อเลยเด้อ มาเบิ่งเนาะ อีกออเดอร์หนึ่งพอเนาะทุกคนเนาะ อีกออเดอร์หนึ่งพอ เพราะว่ากำไรก็ค่อนข้างมาหลายเด้เนาะ กำไรนี้นะ อ่า ฉะนั้นจะปรับเงินเนาะ จะปรับเงินไปออเดอร์สุดท้าย ออเดอร์สุดท้ายนี่ไปอยู่ สามร้อยกับแปดเหรียญเลยเนาะ ออเดอร์นี้ตามซื้อขึ้นไปต่อ นะ เป็นอย่างจึงตามซื้อเนาะ อ่า ทุกคนสังเกตเบิ่งบ่ ฐานที่เป็นแนวต้านยังอีกน้อยนึงเนาะ ยังอีกน้อยนึง มันจะจำฐานที่เป็นแนวต้านเนาะ ฉะนั้น OBEN ตามซื้อไปอีกออเดอร์นึงเนาะ ออเดอร์นี้จะหยุดแล้วเนาะ ได้ก็หยุดเสียก็หยุดละ สำหรับออเดอร์นี้นะ เนาะ มาเบิ่งกันเลย ถ้าออเดอร์นี้เสียเนาะ ก็ยังมีกำไรอยู่ ถ้าวินก็เพิ่มกำไรเข้ามาอีก อ่า แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ขึ้นเป็นแท่งค่อนข้างมาใหญ่เลย ปัจจุบันนี้เนาะ อ่า น่าจะบินงามๆละออเดอร์นี้ อ่า นิ่งไว้ โอเคเนาะ อ่า ถือว่ากำไรก็ค่อนข้างมาหลายทุกคน กำไรนี้นะ ค่อนข้างมาหลายเลยเนาะ จากงบ อ่า หนึ่งร้อยปลาย ปัจจุบันนี้ก็ปั้นมาได้อยู่ แปดร้อยกับหนึ่งเหรียญเนาะ แปดร้อยกับหนึ่งเหรียญ ฉะนั้นมีกำไรก็ประมาณหกร้อยปลายเนาะ หกร้อยปลายเหรียญ อ่า OBEN ก็จะได้หยุดเนาะทุกคนเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อเนาะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ